สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วครับในการหมากฮอสออนไลน์นะครับ เช่นเคยครับ วันนี้ก็มีเกมมันๆ เกมเด็ดๆเด็ดๆมาให้ชม เหมือนเดิมนะครับ เกมคู่แรกประจำวันนี้เป็นท่านเซียนปิงนะครับ หมากหงายเจอกับท่านเซียนนอส หมากง่วมสีส้มนะครับ บางคนเข้ามาชมใหม่ไม่เข้าใจครับหมากง่วมคืออะไรหมากง่วมคือหมากคว่ำนะครับ มันเป็นภาษาแถวบ้านผมเอง พูดจนติดปากนะครับ แก้ไม่ได้ มาชมเกมกันเลยดีกว่าครับช่างมันครับเรื่องอื่น อันเซียนนอตนี่ก็ฝีมือระดับ เซียนเบอร์ต้นๆเลยนะครับฝีมือ ก็ เห็นเล่นเยอะอยู่แต่บันทึกได้แค่ไม่กี่เกมนะครับ เพราะว่า บางทีแรนดอมมาเจอกับคู่ต่อสู้ที่ไม่สูสีก็ไม่เอามาให้ชมนะครับ อยากให้แบบคู่ต่อสู้ที่สูสีกันมากกว่า จะได้มีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมด้วยนะครับกินง่ายๆเกินไปมันก็ไม่หนุก ไม่สนุกนะครับ ไปต่อครับท่านซินนอตเวลาก็เหลือน้อยเต็มที ปล่อยเวลาลดลงอย่างนี้ เหรอ ขึ้นมากักไว้ เอาจังหวะนี้ตันครับ ได้กินแน่นอนครับเข่า18ปึ๊บปึ๊บน่าจะได้โอ้โห แย่ทิ้งครับตัดปัญหาจุดนี้ ให้เลือกกินครับไม่ลงทุนไปเยอะ แต่ก็เท่ากันครับเหลือ4-4เขาฮอตก่อนเตรียมแย่2ปล่อยให้กินไหมครับ โอ้ปล่อยให้กินได้ครับ จังหวะนี้ แม่น่าเสียดาย คือเดินมา26ปล่อยให้เขากินไปแล้วก็เดินมาหมายเลข9ให้เขากินกลับไปแล้วแย่ ที่27ปึ๊บปึ๊บ ได้2ได้3หรือเปล่า หรือผมดูผิดเนี่ย งงตัวเองเดี๋ยวผมย้อนไปดูใหม่ บางทีกว่าจะคิด อะไรเขาก็เดินไปตามใหม่แล้ว จบเกมครับหมดเวลาครับท่านเซียนปิง แม่เวลาเหลือเยอะกว่าทีแรก เอาไปมาคิดนานกว่า เวลาหมดก็แพ้เช่นกันครับตามกฎตามกติกาของเราของเกมหมากฮอส ออนไลน์ มาชมเกมที่2คู่นี้กันต่อ ขึ้น12ไหมครับขึ้น12มาโอ้ไม่ได้ฟรีหรอก อาจจะมีทางแก้ไป แย่16ไหมครับหรือจะเดินไปต่อที่24อ๋อขึ้นไปเรื่อยๆครับ จังหวะนี้ขึ้น28จับกินไม่ได้นะครับถ้าขึ้น28มาเขาขึ้น15แลกกันไป ท่านเซียนน็อตก็เข้าฮอตได้ง่ายๆเลยนะครับ แย่จังหวะนี้ครับ แล้วก็เตรียมแย่19ท่านเซียนปิงรู้ทันน่าจะเดินขึ้น22ขึ้น22มาปึ๊บปึ๊บก็น่าจะโอ้โหไม่แย่ครับไม่แย่19แล้วเปลี่ยนแผน เตรียมมาแย่หมายเลข27ดีกว่า เอาไงครับท่านเซียนปิงให้กินไปเลยครับไม่ต้องแย่ว่างั้นโอ้โหให้เลือกกิน เกิดอะไรขึ้นครับจังหวะนี้ โอ้โหปล่อยของเหมือนกันครับ แม่ไม่ธรรมดาคู่นี้ ยังไม่รีบเข้าฮอตครับ จังหวะนี้ต้องเข้าฮอตแล้ว โอ้โหหมดเวลาเสียดายแทน แค่เกมมาได้ดีเมื่อกี้ แต่ชิดช้าไป มาชมอีกคู่กันครับเป็นท่านเซียนหน่อยหมากง่วมนะครับ เจอกับท่านเซียนน็อตอีกแล้วครับ ท่านเซียนน็อตหมากง่ายครับ เกมนี้เขาก็จะมีเวลาให้คนละ1นาทีนะครับสำหรับในโหมดแข่งขันหรือว่าโหมดเล่นเอาเหรียญเนี่ย พอเดินไปปุ๊บเขาก็จะบวกเวลาให้คนละ1วินะครับสำหรับ1ก้าวเดิน แต่ถ้าเป็นโหมด เล่นเอาคะแนนไต่แรงไต่อันดับกันเขาจะ ขึ้นอยู่กับคะแนนครับคะแนนน้อยเขาก็จะบวกเวลาเพิ่มให้รายวินะครับ คะแนนมากๆก็จะลดเวลาให้นะครับ เพื่อที่จะได้สูสีกันมากขึ้นครับ จังหวะนี้เข้ากินครับ ตันไว้ก่อน เข้ากิน17ไหม แต่ถ้าเข้ากิน18เขาเดินมา17โอ้ เสียเปรียบได้นะครับ เขาจะแย่หมายเลข10ต้องแลกแล้วครับจังหวะนี้หมดทางเดินครับ เอาครับคนละตัว ดูสูสีครับรูปเกมแต่เวลาเหลือน้อยเต็มทีสำหรับท่านเซียนหน่อย ไม่น่าจะเดินทางครับเหลือวิ2วิ หมดเวลา ก็เป็นท่านเซียนน็อตชนะไปนะครับเกมแรกของคู่นี้ มาชมเกมที่2กันต่อ เข้ากินหลบมา17เตรียมแย่22โอ้โดนฟรีไป1เอาครับไม่ยอมเสียฟรีครับขึ้นมากันกักไว้ เข้าได้แค่ตาเดียวครับเข้ามาจะได้กิน2แน่นอนแต่ก็จะโดนฆ่าฮอต แล้วก็จะหมดทางเดิน กดยอมไปนะครับ มาชมอีกคู่กันครับคู่สุดท้ายประจำวันนี้นะครับ เป็นท่านเซียนพอสหมักหงายนะครับเจอกับท่านเซียนเก่ง หมักง่วมนะครับสีส้มเช่นเคย แย่ทิ้งไปครับจังหวะนี้เอาไงต่อ ขึ้น24ได้ครับขึ้น17ไม่ได้ แลกทิ้งไปอีกหนึ่งครับ ตัดกำลังคู่ต่อสู้ ทำลายกระบวนท่ากลยุทธ์ ตั้งฐานเตรียมแย่2ครับสำหรับท่านเซนพอส18ไหมครับไม่เข้า เข้า18ดีที่สุดจังหวะนี้ แลกกันหรือเปล่า หรือว่าจะอุดไว้ แลกกันไป โอ้โหหมดทางเดินครับท่านเซียนเก่งครับขึ้นมาจังหวะนี้ของท่านเซียนพอร์ต จบเกมได้ นี่ครับดูแพ้รู้ชนะรู้อภัย รู้ว่าแพ้ก็กดยอมไป ก็ถือว่าเป็นสปิริตแสดงน้ำใจไปเลย ไม่ดึงเกมนะครับเริ่มต้นใหม่ดีกว่าตั้งใหม่ได้8นะครับ เราจะไปยื้อไว้ก็ ไม่ได้ช่วยอะไร เอาไงต่อครับหลบไหมถ้าหลบปุ๊บโอ้โหให้เลือกกินครับ เพื่อที่เปิดทางเพื่อที่จะได้เปิดทางให้อีกตัวมุ่งหน้ามาเข้าฮอต ถ้าเดินมา15โดนแย่2ครับคือ17ปุ๊บ เอาครับเกมนี้ท่านเซียนเก่ง ได้เปรียบเยอะครับดูเหมือน นี่ครับจับโอ้โหกดยอมไปนะครับ